ที่ฉันเรียนจบแล้ว ฉันต้องมาทำนาอยู่อีกเหรอวะ ทำไมฉันต้องมาทำบาปขนาดนี้วะ
จิน นี่ของขวัญเรียนจบของจินน้องพี่
นี่พี่ จินเรียนจบทั้งที เอาหม้อหุงข้าวกระจอกแบบนี้นะมาให้อ่ะ
แต่นี่มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของพี่เลยนะจิน พี่อุตส่าห์เก็บเงิน เอา เอาไปเถอะนะ
จินไม่เอา พี่ดูดิ คนอื่นเขาเรียนจบ ได้ช่อดอกไม้ ได้เงินได้ทองกัน นี่อะไรเนี่ยหม้อหุงข้าวกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ
ใจเย็นก่อนสิจิน
ใจเย็นงั้นเหรอ ใจเย็นได้ไง คนอื่นเขาได้ของดีตั้งมากมาย แต่ฉันเนี่ยดูดิ ยังต้องมาทำนาช่วยพี่อยู่เลยอ่ะ อ๋อ หรือเพราะพี่คิดว่าจินเรียนจบแล้ว จินต้องมาทำนาเหมือนกับพี่ จินไม่ทำหรอกนะจินอายเขา
จินมันไม่ใช่แบบนั้นนะจินพี่ก็แค่อยากให้จินอ่ะเปิดดูข้างในหม้อหุงข้าวแค่นั้นเอง
อุ้ยเขาบอกว่าไม่เอาไง
เลยเว้ย
ใครอะ
หม้อหุงข้าว น้ำหนักกำลังดีเลยเราจะได้หลายบาท
จิน ทำไมจินทำแบบนั้นน่ะ
จะอะไรกันนักกันหนาก็หม้อหุงข้าวกระจอกกระจอกนั่นน่ะ
จินนี่มันจะมากไปแล้วนะ
พี่นัท พี่นัทรอจินด้วยพี่นัท พี่นัท
เอาไปขายดีกว่า
อ้าวคุณ ครับ เฮ้ย บังเอิญจังเลยเนี่ย ผมมีกระทะเก่าอยู่คุณเอาปะครับ
โอ้ย เอาครับ อุ้ยขอให้เจริญเจริญนะครับผมกำลังจะเอาพวกนี้ไปขายอยู่พอดีเลยอะ
เอองั้นผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
เฮ้ย นี่หม้อหุง
น้ำหนักดีนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอมาเลยอ่ะ
หม้อหุงเงินนี่หว่า
อ่าถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ
เออ ผมขอซื้อหม้อหุงข้าวได้ไหมครับ
อุ้ยไม่ได้หรอกครับผมมีเจ้าประจำอยู่แล้วผมจะไปหนีอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ ถ้างั้นผมไปแล้วนะครับ
เฮ้ย นั่นหม้อหุงเงินนี่หว่า กูต้องได้ไหมได้
โมงเข้า โมงก็หายไปไหนวะเนี่ย
นี่พี่น็อต จะอะไรกันนักกันหนากับหม้อหุงข้าวใบนั้นน่ะจินซื้อให้ใหม่ก็ได้
นี่จินแกไม่เข้าใจเลยสินะ
ไม่เข้าใจอะไรฮะหม้อหุงข้าวใบนั้นน่ะซื้อจากไหนก็ได้จินสั่งในเน็ตให้เขามาส่งที่บ้านยังได้เลย
จิน หม้อหุงข้าวนั้นมันมีใบเดียว และอีกอย่างฉันก็จะเอามาให้ได้ถ้าแกไม่เอา อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ
พี่น็อตพี่น็อต โอ้ย
โมโมไปไหนวะ
อ่ะฉันให้ร้อยหนึ่งรอบหน้าไปหามาให้ฉันอีกนะ
นะครับขอบคุณมากนะครับเจ๊นี่ครับ
เฮ้ย ผมไม่ยอมขายหม้อนี้ให้คุณหรอกนะ
อะไรของแกเนี่ยฉันจ่ายเงินไปแล้วนะ
ใช่ครับผมขายให้เขาไปแล้วนะครับคุณ
นี่มันหม้อของฉัน
โอ้ยพี่น็อต ขายขายไปเถอะหม้อแบบนี้มันไม่มีค่าแล้ว
จิน นี่ฉันอุตส่าห์ส่งแกเรียนตั้งสูง ทำไมแกกลับมองสิ่งของแค่ภายนอกแบบนี้ฮะ นี่แกบอกว่าหม้อนี้ไม่มีคุณค่าใช่ไหม ดูนี่ นี่ ฉันน่ะเอาเงินยัดใส่ในหม้อนี้เพราะว่าฉันน่ะพับดอกไม้ไม่เป็นไง
แล้วใครจะรู้เหรอว่าพี่จะทำแบบนี้อ่ะ
นี่เธอพี่เธอเขาทำเพื่อเธอขนาดนี้แทนที่เธอจะซึ้งใจขอบคุณเขาแต่กลับมองไม่เห็นค่าเนี่ยนะ
เธอนี่เป็นน้องที่แย่ที่สุดเลยอะ
อุ้ยพี่น็อตจินขอโทษ
ในเมื่อแกบอกว่าหม้อเนี่ยไม่มีคุณค่าได้ต่อไปเนี่ยแกก็ไปหาเงินใช้เองแล้วกัน นี่ครับหม้อคุณ
พี่น็อตพี่น็อต
เจ๊ หม้อหุงข้าวนี้ฉันซื้อต่อได้ไหมเจ๊ขายเท่าไหร่
อืมห้าพันเอาไหม
โหเจ๊สี่ได้ไหมสี่
ไม่ได้ ห้าพันไม่งั้นก็ไม่ขาย
โอ้ยอีหน้าใหญ่เอ้ย ใจโตจริงนะมึง อ่ะโอเคเจ๊ห้าพันเฮ้ย รวยแล้วกูวันนี้ต้องรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังไอ้ ไม่จริงหรอก กูอาจจะแค่ฝันไป เอาใหม่ รวยรวยรวย ไม่ได้รวยอะไรกับเขาแล้ว อีเจ๊อีเจ๊